สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาทำการ์ดปีใหม่ 2022 สำหรับมือใหม่นะครับ ไปเริ่มที่ไฟล์ New นะครับ ตั้งค่าตรงนี้เป็น 1040 คูณ 1040 หน่วยตรงนี้เป็นพิกเซลนะครับ Resolution ก็ 72 เริ่มโหมดก็ RGB นะครับ เป็นงาน ส่งทางไลน์หรือว่าโพสต์ Facebook ก็ได้นะครับ คลิกโอเคนะครับ นั้นก็เลือกสร้าง layer มา1 layer นะครับ แล้วก็ alternate delete นะครับ นั้นพี่จะไปเลือก TFX เนี่ยนะครับ พี่จะเปลี่ยนสีเป็นสี gradient นะครับ แล้วตรงนี้ ตอนแรกพี่ก็จะเลือกสีนี้มาก่อนนะครับ เพื่อที่จะ แล้วเราก็คลิกไปที่หนึ่งคลิกไปสีที่เราเลือกกันนะครับหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ พี่จะเอาเป็นสีโทนแดงนะครับ แดงจัดๆเลยครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ นี่คลิกโอเคไปครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน พี่ก็จะเอาโทนแดงนะครับ สักประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นโทนแดงนะครับ แต่มันจะแดงคนละแดงเอาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกโอเคตรงนี้ไปก่อนนะครับว่าถึงจะมาขยับตรงนี้ได้ตรงนี้พี่จะดึงตรงนี้มาให้ความแดงตรงนี้มันแผ่ขยายเข้ามาในนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดคำว่า new เข้าไปนะครับ เพื่อจะเพิ่ม gradient เอาไว้นะครับ gradient ที่เราสร้างเองกดคำว่า new โอเคไปนะครับ โอเค ครับ นี้เราก็ลองปิดตาอันนี้ดูนะครับ เราลองมาเลือกเพิ่ม layer นะครับ ที่เราเลือก gradient สีนั้นไว้นะครับ เนี่ยครับ มันจะขึ้นโชว์อยู่นี่นะครับ คือสีนี้ที่เราเลือกนะครับ พี่ก็จะมาลากนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราต้องการให้เป็นแนวนอนแบบนี้ เราก็ลาก อย่างเมื่อกี้นะครับ เนี่ยฮะ แต่ถ้าเราต้องการให้มันเป็นแนวตั้ง กลับไปก่อนนะครับ ก็ให้ลากแบบนี้ นะครับ มันก็จะเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะครับ แต่พี่จะเอาเป็นแนวนอนนั่นแหละครับ แล้วก็ มาเลือกกดคลิก แล้วก็ ดึงลากลงมานะครับ จากนั้น ก็พิมพ์นะครับ อันนี้พี่เลือกเป็นสีขาวนะครับ สำหรับฟอนต์นี้นะครับ พี่จะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ แล้วก็ เลือกเป็นโบนะครับ ส่วนอันนี้พี่ก็ Ctrl J Ctrl J เป็นการ Copy นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็ดึงออกมาครับ เมื่อได้ตรงนี้ จากนั้นเราก็มาใส่เงานะครับ ก็คลิกที่เลือกที่ตัวที่เราต้องการที่จะทำเนี่ยนะครับ เลขนี้นะครับ พี่ก็ไปที่คำว่า fx เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า drop shadow นะครับ ก็เราจะต้องการให้ เงามัน ขนาดไหนก็ได้นะครับ และเปลี่ยนสีได้นะครับ แต่ตอนกรณีนี้พี่จะเอาสีดำนะครับ พี่ก็คลิกโอเคไปนะครับ จากนั้นพี่ก็คลิกที่ตัวเดิมนะครับ แล้วก็มาคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ copy layer style เนี่ยนะครับ จากนั้นก็มาเลือกที่เลข2นี้นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ paste layer style จากนั้นก็ ตัวต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกขวานะครับ แล้วก็ paste layer style นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ คลิกขวา แล้วก็ paste layer style แต่สำหรับตัวนี้พี่จะเปลี่ยนสีนะครับ ก็มาคลิกที่ fx เนี่ยนะครับ เป็น gradient นะครับ ไปที่ gradient แล้วก็เลือกเป็นสีทองครับ ไม่สวย เอาสีนี้ดีกว่า นะครับ เราก็เลือกเอาได้นะครับ แล้วก็มาเลือกปรับนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลิกโอเคไปนะครับ ก็โอเค งั้นเราก็ select เนี่ยนะครับ เลือกทีละตัวแล้วก็กด shift นะครับ เลือก เลือก เลือกนะครับ ยกมันขึ้นไปข้างบน นิดนึงนะครับ ตัวนี้ ก็ให้ไปซ่อนอยู่ ครับ ให้ตัวนี้มาอยู่ข้างล่างตัว2นี้นะครับ เนี่ยครับ แต่ตัว O เนี่ยจะอยู่ข้างบนทั้งหมดนะครับ ก็จัดให้มันดู balance กันนะครับ จากนั้นก็ไปเอาคำว่า Happy New Year มาใส่นะครับ นี้ ก็ลดขนาดลงไปครับ ให้มันเล็กหน่อย มันใหญ่เกิน เนี่ยครับ ก็จัดวางตามความเหมาะสมนะครับ อันนี้ก็ขึ้นสูงไปอีกแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จับมันเลื่อนลงมาครับ จากนั้นพี่ก็จะเอาภาพดอกไม้มาใส่นะครับ เลือกดอกไม้อันนี้นะครับ เอามามันมีภาพพื้นหลังเราจะทำยังไง แล้วก็ไปคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วเลือกคำว่า Rasterize Layer นะครับ จากนั้นก็มาเอาเลือกที่ยางลบเนี่ยนะครับ เนี่ยครับยางลบที่มันมี อัน ตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มาคลิกนะครับ background มันก็จะหายไปทั้งหมดนะครับ นั้นเราก็ Ctrl T นะครับ แล้วก็จับขยายนะครับ จับขยาย นะครับ แล้วก็พี่ก็จะมาตรง Custom Shape เนี่ยนะครับ Custom Shape เนี่ยนะครับ เลือกรูปหัวใจครับ ถ้าเราต้องการให้มันรูปทรงมันไม่เปลี่ยนแปลง เราก็กดชิปค้างไว้แล้วก็ใส่นะครับ นี้พี่จะเลือกสีขาวนะครับ ก็ไปเลือกเพิ่ม layer นะครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เป็นสีชมพูนะครับ จากนั้นก็เลือกเพิ่ม layer อีกหนึ่งอันนะครับ ตรงนี้พี่จะใส่ดาวนะครับ ครับ ดาว เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ใส่ดาวอีกสักดวงหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ สำหรับอันนี้พี่จะเลือกสี เป็น gradient นะครับ เพราะเราสามารถใส่สี gradient เพิ่ม layer 1 layer นะครับ กด Shift แล้วก็ไปเลือกที่ FX เนี่ยนะครับ แล้วก็ gradient นะครับ วันนี้จะใส่สีทองครับ มา โอเคไปเลยนะครับ ตรงนี้จะมาใส่ เอียงๆ ดาวนี้นะครับ ดาวดวงนี้ก็เป็นสีทองเหมือนกันนะครับ โอเคไปนะครับ จากนั้นก็เอาอีกสักดวงหนึ่งนะครับทำไปแบบนี้แหละครับ คือ เลือกเอาจากในนี้เลยนะครับ มันเหมือนไอคอนไอคอนหนึ่งนะครับ ผมได้บอกว่าสำหรับมือใหม่เพราะว่าเราไม่ต้องอะไรมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ชื่อนะครับ กดส่งการ์ดนะครับ นี่ครับ เลือกที่100นะครับ ถ้า100ใหญ่ไปก็เอาเล็กกว่านั้นก็ได้นะครับ70นี่ครับ จากนั้นเราก็จัด นะครับให้มัน สวยงามนะครับ สำหรับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ถ้าจะเอาไปใช้นะครับเอาไปส่งทางไลน์หรือโพสต์ในเฟซก็ ไปที่คำสั่ง save ถ้าเราเซฟเอาไว้แล้วนะครับคือทำงานทุกครั้งเราต้องเซฟนะครับ save as นะครับ ถ้าเราเซฟแล้วเซฟเป็น test นะครับ test พอเราจะเอางานไปใช้เราก็ไปที่คำว่า save as นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ นามสกุล jpeg หรือไม่ก็ png นี่นะครับสองอันนี้นะครับจะสามารถส่งทางไลน์โพสต์ทางเฟซ หรือทางช่องทางการสื่อสารอื่นๆได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับyura555ด้วยนะครับสวัสดีครับ